สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดข้อตกลงตั๊กยอมให้นุ้ยพาทายาทเข้าบ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักในตำนานของวงการบันเทิงวงการตลกอีกคู่เลยก็ว่าได้ที่ร่วมกันฝ่าฟันทุกปัญหาผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกรูปแบบสำหรับครอบครัวของตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดและนุ้ย เชิญยิ้มและทั้งคู่ก็มีทายาทบุตรชายด้วยกันเพียงคนเดียวเท่านั้นคือน้องภูอีกทั้งตั๊ก ศิริพรยังคอยช่วยเหลือทายาทอีกสามคนของฝ่ายชายที่เกิดกับอดีตภรรยาอยู่เสมอทั้งนี้นุ้ย เชิญยิ้มมีทายาทที่เกิดกับภรรยาเก่าสามคนคือน้องโป้งน้องเป้และน้องสวยซึ่งทายาททุกคนก็ดูแลกันดีและตนก็ส่งเสียทุกคนและส่วนใหญ่ก็เรียนจบและทำงานแล้วทั้งสองครอบครัวก็ไปมาหาสู่กันตลอดไม่ได้มีปัญหากันแต่อย่างใดซึ่งทั้งสองคนก็เคารพสิทธิพื้นฐานครอบครัวอยู่เสมออีกทั้งนุ้ย เชิญยิ้มเผยว่าไม่ได้ต้องการจะปกปิดหรือปิดบังเรื่องครอบครัวแต่อย่างใดเพราะครอบครัวทั้งสองก็อบอุ่นดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้ใครทราบอีกทั้งเรื่องของภรรยาเก่าก็ไม่ได้จะปกปิดเพราะสักวันเรื่องนี้ก็จะเปิดเผยเองเราเองอยู่ด้วยกันครอบครัวอบอุ่นด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ